บทที่สาม ความรักเกิดจากความเกลียด ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้มีบุคคลซึ่งไม่เป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลคนหนึ่ง มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้น ด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่พอใจ บุคคลโน้นก็จะเกิดความพอใจ ขึ้นมาอย่างนี้ว่าบุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราไม่ปรารถนารักใคร่พอใจด้วยอาการที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่พอใจดังนี้ บุคคลนั้นขึ้นชื่อว่า ย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล เรียกว่าความรักเกิดจากความเกลียด สาธุค่ะ สู้งานกันต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ ทุกๆ